ทุกคนให้ทุกคนดูบรรยากาศนะฮะโรงแรมนี่นะฮะบริเวณด้านนอก เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะทุกคนดูนะ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนดูบริเวณด้านนอกนะฮะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับทุกคนแต่นะฮะมีอะไรนะฮะทุกคนดูนี่ โรงแรมเป็นสไตล์แบบว่านะฮะฝรั่งเศสนะฮะทุกคนดู คล้ายๆกับเป็นเรเนซองส์นะฮะ ที่นี่จะเป็นนะฮะโรงแรมนะ อะไรเพื่อนๆนะครับลองทายดูนะ โรงแรมข้างในเขาจะมีนะฮะทุกคน มีน้องม้านะครับน้องนกนะครับ แล้วก็นะครับสัตว์ที่สตาร์ฟไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับทุกคน ว้าว ตรงนั้นไม่ใช่ลิฟต์นะฮะตรงบริเวณด้านตรงกลางนะครับอันนั้นลิฟต์เป็นห้องโถงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าไปชมบริเวณด้านในกันนะครับ อุ๊ย ว้าว สวยมากเพื่อนๆดู พระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับทุกคนดูนะฮะ หลังโรงแรมพอดีนะครับ ตรงหลังคานะโอ้ my god ทุกคนครับวันนี้พี่กีตาร์จะพาทุกคนครับมาชมนะครับโรงแรมลับๆนะครับที่บางท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับทุกคนดูความขลังความนะครับ ความเป็นแบบ authentic ความเป็นอแบบนะครับ antique นะครับความเป็นโบราณนะครับตึกซึ่งมีแบบมนต์ขลังแล้วก็นะครับดูน่าค้นหานะครับ อยู่ใจกลางเมืองนะครับจากในกรุงเทพนะครับทุกคนไม่ไกลจากนะฮะ เยาวราชนะครับทุกคนนี่เราสามารถเดินมาได้นะครับตรงนี้นะฮะไม่ไกลจากหัวลำโพงนะทุกคนพี่กีตาร์จะพาทุกคนครับไปชมนะครับโรงแรมนะครับบรรยากาศข้างในนะครับเพราะว่ามีความขลังนะครับโอ้โห ซอกซอยตอกนะครับ ลับๆนะครับทุกคน เราไม่คิดว่าจะเป็นโรงแรมได้นะครับแต่ว่าข้างในนี่แบบ ว้าวมากๆเลยนะครับทุกคน อลังการมากๆนะฮะ อืมไปครับ เราจะพาทุกคนนะครับไป ชมบริเวณด้านในนะครับลุย Oh. <laughs> Yeah. Just push. Yeah. ไปครับทุกคน แค่เข้ามาด้านในนี้ก็ว้าวแล้วนะเพื่อนๆดู โอ้โห ขลังมาก มนต์เสน่ห์นะฮะ ภาพนี้สวยมากๆเลยเพื่อนๆ ให้ดูนะครับว่าเป็นที่ไหนนะฮะ โอ้โหโอ้ amazing อู้นกแบบ นกฮูกนะครับ ตุ๊ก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  checking checking โอ้ทุกคนดูนี่ turtle เต่านะฮะ ว้าว อันนี้เป็นหมวกนะครับ ที่มีสัญลักษณ์ต่างๆนะ ว้าว สวยเวอร์นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ไปครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับพี่กีตาร์อยู่ที่ไหนนะครับ ให้ทุกคนลองทายดูนะครับ โอ้โห เรากำลังเจอนะครับ นี่ไดโนเสาร์นะฮะ อันนี้จะเป็นออสตริชนะครับ นกกระจอกเทศนะครับ อันนี้ทายว่าเป็นตัวอะไรนะทุกคน นี่แล้วเราก็เจอนะฮะ ทุกคนดูความนับ antique นะฮะ โรงแรมนี้นะครับ ให้ทายว่าโรงแรมอะไรนะฮะ ทุกคนดู ว้าว นี่คือน้องม้าจริงๆเลยนะครับทุกคน โอ้โห Real horse นะ โอ้ Real ostrich นี่เป็นหัวอะไรทุกคนทราบไหมฮะ โอ้ภาพวาดนี้สวยมาก อันนี้หัวอะไรให้คนทายอู้มีเอานกฮูกเหรอ เอาเอาว้าว ทุกคนดู ตาโต โอ เอ็ม จี ครับ โอ้ทุกคนดู อันนี้เป็นเขาอะไรทุกคน ให้ลองทายดูนะครับว่าเขาอะไร ว้าว มีใครทราบบ้างไหมครับ ถ้าใครทราบคอมเมนต์มานะฮะ Oops sorry นี่ก็จะมีเขานะครับ กวางนะครับ โอ้ มี eagle right อินทรี and Rudolph มีนะครับน้องกวางน้อย เอ๊ะ มี grasshopper and ตั๊กแตน right ว้าว
ถ้าแบบว่าสองคนเองไม่ต้องทำก็ได้แบบเนี้ย
อ้าวน้องเอานี่นะครับนกฮูกครับทุกคนดู ว้าว เก๋มากนะครับทุกคน โรงแรมนะครับที่นี่มีแค่สิบห้องนะครับทุกคน มีเพื่อนๆท่านใดอาจจะยังไม่เคยมานะครับลองมาพักดูนะครับ ถ้าใครอยากทราบว่าโรงแรมนี้อยู่ที่ไหนนะฮะแค่ inbox มาทางพี่กีตาร์นะทุกคนดู นี่ Le Petit Journal Le Petit Journal ว้าว คือแบบอื้อหือสวยมากเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพี่กีตาร์จะพาทุกคนออกไปดูนะครับว่า beautiful ขนาดไหนนะครับ ที่นี่ก็จะมีน้องเป็ดนะครับ duck แควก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 อืมอันนี้คือของแท้หมดเลยนะทุกคนอืมเขากวางนะฮะน้องม้า Can you smile? ตอนนี้เราอยู่บริเวณย่านนะครับ เยาวราชนะครับทุกคน แต่บางท่านอาจจะยังไม่เคยมานะ เดี๋ยวพี่กีตาร์จะให้ทุกคนนะฮะดูบริเวณนะฮะด้านหน้าของโรงแรมนะฮะ Can you see? ว้าวเรามาเฉลยกันนะครับว่าโรงแรมอะไรนะทุกคนดูที่นี่นะครับจะเป็นนะฮะย่านนะครับเมืองเก่านะครับทุกคน Old Town นะฮะ
但你现在已经做不出那种感觉了，抓的最好看，抓的永远最好看。
มีเสน่ห์มากๆครับทุกคนอาจจะยังไม่เคยมานะว้าวที่นี่มีแค่สิบห้องนะครับโรงแรมนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยมาพักลองมานะฮะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะบริเวณด้านนอกของโรงแรมนะครับโอ้โหคือแบบน่าทึ่งมันทึ่งมากๆเลยนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นโรงแรมได้ใช่ไหมฮะทุกคนเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นคาเฟ่นะครับทุกคนสามารถที่จะมาได้นะครับอยู่ไม่ไกลจากหัวลำโพงนะฮะนี่แล้วก็เยาวราชนะครับทุกคนฝั่งนู้นนะฮะ ว้าว แค่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เพื่อนๆก็นะฮะ จะได้ไม่พลาดการที่กีตาร์นะพาทุกคนไปชมนะครับ โรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็นะครับ Hidden Gem นะครับต่างๆนะสถานที่ต่างๆนะทุกคนดู ว้าว gorgeous อลังการน่าทึ่งมากครับ ที่นี่มีแค่สามชั้นนะครับโรงแรมแล้วก็มีแค่สิบห้องนอนนะครับ เอาจริงๆนะเราไม่เคยมาที่โรงแรมนี้นะครับทุกคน แต่นะฮะ Oh my gosh ขอบคุณ Thank you เราไม่เคยมาโรงแรมนี้นะครับ เพิ่งเป็นครั้งแรกนะทุกคน น่าทึ่งมากนะครับมีความนะครับ มาแบบ มีความตะลึงนะครับทุกคน Amazing มากๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไว้นัดเจอกันใน คลิปต่อไปนะแต่พี่กีตาร์จะพา ชมนะในคลิปต่อไป บ๊ายบายนะเดี๋ยวเราเจอกันครับ น้องม้าของแท้นะครับของจริงเลยนะทุกคน ว้าว แค่กดติดตามนะครับกด subscribe แล้วก็จะไม่พลาดการชมนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับร้านอาหารนะครับ โรงแรมนะครับทุกคนนี่พี่กีตาร์จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเลยนะครับไปชมกันนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันนะฮะ